เด็ก <laughs> ถ้าก็ชมมาแล้วว่าเด็กก็แปลว่าเราก็ยังดูโอเคอยู่อะ ตินาเป็นคนดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วตินาจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณมาก ถ้าวันไหนแต่งหน้าแบบคอนเสิร์ตแบบเยอะๆเนี่ยนาล้าง2รอบ จะเหนื่อยแค่ไหนจะดึกแค่ไหนเนี่ยตินาจะต้อง ล้างหน้าให้เกลี้ยง แล้วก็บำรุงผิว ตามขั้นตอนที่ตินาทำปกตินะคะ อย่างตอนเช้าขั้นตอนเราจะมี 1 2 3 4 5 6 7 whatever ไม่รู้จะกี่ขั้นตอนนะคะ ตอนเย็นก็จะมีเป็นขั้นตอนของตินาด้วยค่ะ เป็นคนที่ enjoy eating มาก แล้วก็ของชอบของตินาจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น อะไรที่ทำให้น้ำหนักเพิ่มทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของมันที่นาชอบของทอด เวลาที่เราจะต้องดูแลสุขภาพตัวเอง หรือว่าเราจะลดน้ำหนักเนี่ย จะเน้นโปรตีน เน้นผัก แป้งเราจะน้อยลงนะคะ แต่ว่าตินาจะไม่ทำให้ตัวเองเครียด เพราะตินาคิดว่าอะไรที่มันตึงเกินไปเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเรา control แต่ว่าเราก็ต้องมี cheat day ของเรา อยากทานก็อาจจะทานได้น้อย ไม่ต้องทานเยอะให้หอมปากหอมคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลักๆแล้วตินาก็จะเน้นพวกโปรตีนกับผักค่ะ อย่างที่เขาบอกจริงๆก็คือ you are what you eat นะคะ ถ้าคุณกินดีคุณก็จะมีสุขภาพที่ดี โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย อย่างตินาเองก็ต้องบอกว่าตินาก็ไม่ใช่เด็กแล้ว ยังไม่ทันได้กินเลย บางทีมันก็มาแล้ว <laughs> น้ำหนัก ถ้าหากว่าเรายังอยากที่จะมีสุขภาพที่ดีเนี่ย คือ enjoy ได้ค่ะ แต่ว่าเราก็ต้อง balance ให้ดีๆละกัน การที่เราตัดสินใจไปประกวดตอนนั้นเนี่ย คือหนึ่ง ตินามีความรู้สึกว่าเราอยากจะทดสอบตัวเราเองอะว่าเวลาที่เราไปยืนอยู่บนเวที แล้วก็มีคนมองเรามาเยอะๆเนี่ย เราจะอายไหม เราจะเขินไหม อะไรอย่างเงี้ย เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีนะ enjoy มากที่สุดคือการเตรียมตัวในการแบบว่าเข้าแบบไปขัดตรงขัดตัวอาบน้ำแร่แช่น้ำนม ผิวจะต้องดีแน่เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามภาษาเด็กนะ ก็เราก็เลยคิดว่าก็สนุกอะค่ะ ก็ไม่ได้คิดจะได้อยู่แล้ว <laughs> นึกออกไหม เพราะว่าตินาผอมมาก แล้วเราก็เด็กด้วยอย่างเงี้ย แต่ว่าอย่างที่บอกว่า คือเราอยากแค่หาประสบการณ์ ย้อนกลับไปดูเนี่ยคือ เอ๊ะ เราเด็กมากเลยนะ แล้วเราก็ผอมผอม แล้วผมสั้นอีกต่างหาก แบบผมแบบสั้นเลยอะไรเงี้ย คอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็ชื่อ Christina Q Concert นะคะ ที่จะมีขึ้นวันที่ 9 ธันวาคมนี้ที่ Impact Arena นะคะ จริงแล้วเป็นคอนเสิร์ตที่ plan มาเป็นเวลาหลายปีแล้วตั้งแต่ก่อนโควิดด้วยซ้ำมันก็ถูกขยับเลื่อนมาเลื่อนมาเรื่อยๆ เพราะว่าตินาเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย expect ที่จะเห็น เรา perform บนเวที แล้วก็เต้นให้เขาดูนะคะ แล้วก็แน่นอนตินาเองเนี่ยตินาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยตินาก็ยัง เรายังเต้นได้อยู่นะคะ แล้วก็เรายังสนุกกับการที่จะ perform ตรงแบบนั้นอยู่ ก็เต็มที่ค่ะ ก็เราก็เลยต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็ซ้อมให้มากขึ้น เพลงของตินาเนี่ยมันจะมีเพลงที่ไม่ร้องไม่ได้ เพลงฮิตของตินาคือมันก็มีเยอะสามารถที่จะใช้เพลงของตินาคนเดียวสำหรับทั้งโชว์ก็ได้อย่างเงี้ยซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้เราจะพยายามเอาเพลงที่ เราไม่ค่อยมีโอกาสได้ร้องเอามาอยู่ในโชว์นี้ด้วย ตินาไม่ spoil <laughs> โชว์มันจะไม่ซ้ำอยากให้ย้อนกลับไปดูทุกคอนเสิร์ตของตินา อย่างเพลงไม่ยากหรอก ตินามีไม่รู้กี่เวอร์ชันของไม่ยากหรอกคือเยอะมากนะคะ ก็คือจะเปลี่ยนตลอด แต่ว่าท่าจำยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็เช่นกัน เพลงที่คุณเคยเห็นเนี่ยที่คุณเคยฟังแต่ว่าท่าเต้นไม่ซ้ำแน่นอนค่ะ เริ่มต้นก่อนอื่นเลยนะคะตินากับแฟนคลับเนี่ยก็มีกิจกรรมอย่างเงี้ยมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พอทาง UN เนี่ยเขาแบบว่าขอให้เราช่วยไปร่วมงานของOrange the World คือการยุติความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศเนี่ย เราไปแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามัน เราก็อินอะนะ คือแบบว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมัน ในสังคมเราเนี่ยมันมีหลายมุม แล้วก็มันมีหลายปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นเพศชาย เพศหญิง เพศทางเลือก หรือว่าจะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่นะคะ ผู้สูงอายุหรือแม้กระทั่งเด็ก มันเป็นปัญหาที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้น ในส่วนของตินารู้สึกเป็นเกียรติมากๆ ที่ให้ตินาได้มีโอกาสได้เป็นหนึ่งในกระบอกเสียงแบบเล็กๆ ที่สามารถที่จะบอกให้ทุกคนเล่าให้ทุกคนได้รับรู้ถึงปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงในบ้านเรา เราจะทำยังไงให้ปัญหานี้มันเป็นปัญหาที่แบบว่าเริ่มน้อยลงน้อยลง ตินารู้สึกหดหู่มาก ตินาคิดว่าการใช้ความรุนแรงหรือการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยในครอบครัวนี้เยอะมากๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นจากพ่อแท้ไม่ใช่พ่อเลี้ยงด้วย คือพ่อแท้ๆด้วยซ้ำทั้งหมดเนี่ยมันคือพื้นฐานของครอบครัวที่ไม่อบอุ่น การศึกษาที่ไปไม่ถึง ตินาอยากจะให้หน่วยที่รับผิดชอบตรงนี้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ สถาบันครอบครัว การศึกษา แล้วก็แน่นอนความปลอดภัยของผู้หญิงของเด็กๆ แล้วก็แม้กระทั่งกลุ่ม LGBTQ ตินาไม่มีกำหนดนะกับการทำงานในสิ่งที่ตินารัก ตราบใดที่เรายังมีไฟนะคะ ตราบใดที่เรายังมีสุขภาพที่ดี ตราบใดที่เรายังมีความสุขแล้วก็สนุกกับสิ่งที่เราทำเนี่ย ตินาก็จะทำไปเรื่อยๆ แต่ว่าพอมันถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยถ้าตินารู้ว่าไม่ไหวแล้วจริงๆ พอแล้วล่ะไม่ไหวแล้วล่ะ ฉันอยากจะมีชีวิตง่ายๆอะไรเงี้ยตินาอาจจะเกษียณแต่ว่าถามว่าเกษียณเลยตินาก็คงอยู่เฉยๆไม่ได้อะมันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ ก็ต้องคอยดูว่า มันจะเป็นยังไง แต่ว่าณตอนนี้ตินาคิดว่าตินายังสนุกและตินายังทำได้อยู่ ตินาก็ไม่ได้แบบไฮเทคขนาดนั้นนะ แต่ว่าโอเคไลฟ์ใน Facebook ตินาทำเพราะว่าตินาจะทำคุยกับแฟนคลับ ตินาไม่เคยไลฟ์IG นะคะเพิ่งได้มีโอกาสได้ไลฟ์กับทาง TikTok ถึงแม้ว่าเราจะอายุมากขึ้น แต่ว่าเราก็ต้องตามตรงนี้ให้ทันอะคือมันเป็นอะไรที่ตินาก็ยังเรียนอยู่นะ คือบอกเอ้ยทำยังไง วิธีการอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพออย่างมาเจอกับเพื่อนๆเนี่ยมันก็สนุกอะเพราะว่าแต่ละคนก็ low tech อะเนอะ เพราะตอนนั้นตินาจำได้ตินาไลฟ์ทาง Facebook มั้ง ก็จะมีเพื่อนๆมา เพราะว่าจริงๆนัดกินข้าวกันนานมาก เป็นปีอะแต่ละคนก็อาหิ้วของกินมาแบบ meeting สนุกมากๆ แล้วก็หัวเราะท้องแข็งกันทั้งคืนนั่นแหละ <laughs> พวกโซเชียลมีเดียพวกนี้มันทำให้เราแบบได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น IG จะเป็น Facebook จะเป็น Twitter ทำให้เราได้สามารถ communicate กับเขาได้ง่ายขึ้น ในการเขาส่ง message มาหาเราเมื่อก่อนเนี้ยจะคุยกับเราคือต้องส่งจดหมายอย่างเดียว มันทำให้เราใกล้ชิดเขามากขึ้น แล้วก็ทำให้เขารู้สึก เหมือนกับ เราเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขา